ครับพี่น้องถามว่าอยากทราบว่าเมื่อมีน้ำละหมาดแล้ว สามีกับภรรยาสัมผัสกัน จะหมดน้ำละหมาดหรือเปล่าครับ อืม
อืม จริงๆคำถามนี้นะอาจารย์รอชิดีนเรา ตอบหลายครั้งหลายหนแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นได้ว่า พี่น้องที่ถามเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ชม
อืมไม่ทันได้ดูตอนที่ตอบครับ
ผมเข้าใจนะว่าทางทีวีมุสลิมเนี่ย เขาจะมีเทปย้อนหลัง
อืม ครับ
ใช่ไหม
แต่บางทีเนี่ยอย่างสมมติเราออกในคืนนี้ก็จะไปย้อนหลังช่วงกลางวัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ย้อนหลังอย่างนั้นหมายถึงคลิป เอ่อ เป็นตอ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 นเนี่ยรายการเนี่ย
ครับ
ในใน
ใน YouTube
อ่าใน YouTube ในอะไรของทีวีมุสลิมก็คงคงน่าจะมีนะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าพี่น้องจะสะดวก ลองสืบค้นดูก่อน
ครับ
ก็อาจจะเจอคำตอบเพราะว่าคำคำถามอย่างเงี้ยเราเราตอบหลายเที่ยวหลายหนแล้ว
อืมครับ
อันนี้ชี้แนะนะไม่ไม่ได้ให้เป็นการตำหนิ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่น้องบอกมาอุตส่าห์ถาม
อืม
มันเดี๋ยวเดี๋ยวตอบให้
ครับ
เพราะว่าบางคำถามเนี่ยอาจารย์รอชิดีนมัน มัน เราเราตอบหลายครั้งหลายหนแล้วก็ก็ บ่อย
ครับ
บ่อยตอนนี้มัน จะได้ไม่ไม่เซฟเวลาจะได้ไปตอบคำถามอื่นได้
ครับ อืม
ในกรณีของ มีน้ำละหมาดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไปสัมผัสเพศตรงข้าม
อืม
เพศตรงข้ามเนี่ย
จากที่คำถามนี้ก็ไม่ใช่ใครสามีภรรยา
อ่า สามีภรรยาในมันมันในทางกลับกันถ้าสามีมีน้ำละหมาดแล้วก็ไปโดนภรรยา
ครับ ครับ
หรือภรรยามีน้ำละหมาดแล้วก็มาโดนสามีเพราะงั้นการสัมผัสกัน ระหว่างเพศตรงข้าม
ครับ
พ่อกับลูกสาวแม่กับลูกชาย
ครับ
หรืออะไร
อืม
ลุงพี่ป้าน้าอาหรือคนอื่นที่ไม่รู้จักกันเลยที่ที่เป็นเพศตรงข้ามกันนะนะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าใน ในมุมมองของนักวิชาการบางท่านเนี่ยก็ถือตามตัวอักษรของ อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาลาเอาลามัสตุมุนนิซะ
ครับ ครับ
คำว่าเอาลามัสตุมุนนิซะแปลว่าและหรืออะไร
ได้แตะ
ได้ได้สัมผัส
สัมผัสกัน
อ่า
อืม
เพศตรงข้ามอย่าได้สัมผัส
ครับ
ผู้หญิง ก็ไปพิจารณาตรงตรง ตรงคำ
ครับว่าสัมผัส
คำของความหมายแปลว่าแตะแปลว่าสัมผัสก็ถือว่าเสีย
อืม ครับ
แต่ ยังมีนักวิชาการอีกหลายท่านนะ
ครับ
ที่บอกว่าคำพูดนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำพูดที่เป็นคำตรงตัว คือคำว่าแตะสัมผัสในที่นี้มันสื่อความหมายถึง
อืม
ถึง
การมีเพศสัมพันธ์
การมีเพศสัมพันธ์
ครับระหว่างสามีภรรยา
อ่าเป็นเป็นเป็นคำที่อัลกุรอานใช้
ใช้ภาษาที่สวยงาม
ใช้ภาษาที่สวยงาม
อืม
เหมือนอย่างกับกรณีของท่านหญิงมารยม
ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกัตมาให้ยิบริลมา
ครับ
มาหาท่านหญิงมารยมมาเพื่อที่จะบอกข่าวดีว่าเธอจะมีลูก
ครับ
ใช่ไหม พอมารยม เห็น
ครับ
เธอคือ มาลาอิกัตมาหามารยมเนี่ยมาในรูปของ คนผู้ชายเป็นผู้ชายปกติคือไม่ได้มาในรูปของมาลาอิกะห์
อืม ครับ
พอท่านหญิงมารยมเห็นผู้ชายก็
ตกใจ
สะดุ้งมาตกใจ บอกว่ากอลัต อินนีอาอูซุบิรเราะห์มานิมินกะอินกุนตะตะกียะ
อืม
ฉันขอความคุ้มครองต่อผู้ทรงเมตตา
ครับ
ให้ห่างห่างให้พ้น จากการลวนลามของท่านนะหากท่านเป็นคนที่ตักวาคนที่มีความยำเกรง แล้วมาลาอิกัตตอบว่ายังไงล่ะก็ละ อินนีรอซูลุร็อบบิกิลิอาฮะบะละกิกุลามันซะกียะ
อืม
ฉันเนี่ยคือทูตแห่งองค์อภิบาลของเธอที่มาเนี่ยเพื่อที่จะมาบอกข่าวดีว่าเธอจะมีลูกชายที่ฉลาด มารยามก็ถามว่าไกฟยาคูนุลีอูลามุน แล้วก็ฉันจะมีลูกได้อย่างไร
อืมครับ
ฉันจะมีลูกชายได้อย่างไรวะลัมยัมซัสนีบะชัร โดยที่ไม่มีชายใดได้มาแตะมาสัมผัสฉันเลย
อืม
เอ้าตกลงว่าคนที่เขามีลูกกันเนี่ยเขาแค่แตะๆกันแล้วท้องไง
เขา อืมเปล่าครับ
อาจารย์รอชิดีนแตะๆแล้วเมียท้องไง
เปล่าครับ
อ่า
อืม <laughs> อันนั้นคือแค่แค่แค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง
ไม่ไม่ใช่ประกาศ
ครับไม่ไม่ใช่ปากัด
เนี่ย อืมไม่ไม่ใช่ประกาศแต่ว่านี่คือการใช้ภาษาสุภาพที่สื่อถึง
ครับ อืม ถือการการ
คำว่าการมีเพศสัมพันธ์
มีเพศสัมพันธ์อืม
เพราะงั้นฉันจะมีลูกได้ยังไงเมื่อไม่มีชายใดมีเพศสัมพันธ์กับฉัน
ครับ
วะลัมอากูบารียาและฉันก็ไม่ได้เป็น
อืม
หญิงสัมสอน
อืมครับ
ใช่ไหมอย่างอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นเราไปดูมุฟัสซิรีน ที่อธิบาย มุฟัสซิรีนหลายท่านเยอะแยะที่อธิบายข้อความที่อัลลอฮ์บอกเอาลามัสตุมุนนิซะ
ครับ
คือการแตะสัมผัสในที่นี้หมายถึงการ มีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่แตะโดนกระทบ
อืมแค่นั้นไม่ใช่
อ่าแค่นั้นโดยทั่วไป
ครับ
หรือแม้กระทั่งตัฟซีรฉบับภาษาอังกฤษ
อืมก็ใช้
ของยูซุฟอาลี
คำที่สวย
อ่า
อืม
ถ้าถ้าในฉบับภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำคำอธิบายว่า contact with women
อืม
take a bath whole body
ครับ
กระดากปากแล้วพูดภาษาฝรั่ง
อืม <laughs>
<laughs> ก็ในในฉบับภาษาอาหรับ
ครับ
เขาก็อธิบายได้ได้สวยได้สวยงามเลยเราเห็นภาพเลยนะ เขาบอก contact with women ก็คือการแตะสัมผัส
อืม
ผู้หญิงในที่เนี้ยแตะสัมผัสชนิดที่ต้องไป take a bath whole body อาบน้ำให้ทั่วร่างกาย
อาบน้ำ อืม ครับ
มันโดนยังไงล่ะปกติโดนแล้วต้องไปอาบน้ำให้ทั่วร่างกายไหม
เปล่า
ไม่ใช่เพราะงั้นอันนี้หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์
ครับ
เพราะงั้นถ้าแตะกระทบโดนกันธรรมดา ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรตอนนี้ มันก็มีหลายคนเน่ะเวลาไปมุกก็
ครับ
คนมันเยอะ มีน้ำละหมาดอยู่แล้วนี่ต้องโอ้
อืม ระวัง
กูไม่ไหวอาบแล้วเว้ย
บางคนเนี่ยมีนะ
เพราะว่าเวลาบางคนก็เลยบอกขอย้ายมัซฮับชั่วครู่ก่อน
ครับ ครับ
เพราะงั้นไม่ไหวแล้วมันมัน น้ำละหมาดมันเดี๋ยวพอยังไม่ทัน เอาโดนอีกแล้วเอา
คือเนี่ยอาจารย์บางบางคนเนี่ยเจออย่างนี้เลยคือว่าผู้หญิงเนี่ย
คนมันเยอะ
จะพันห่อมือใส่ถุงมือใส่อะไรคือปิดทุกอย่างเลย
อืม
จะไม่ให้มีเป็นเนื้อหนังอะไรโผล่มาเลย
อืม
เพื่อที่ว่าถ้าไปสัมผัสไปโดนเนี่ยมันจะได้ไม่ใช่เนื้อกับเนื้อมันต้องผ่านผ้า
อ่าคือนี่นี่ในมุมมองของ นักวิชาการในการอธิบาย
ครับ
อายะห์อัลกุรอานที่ ที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยนะแต่นี้ก็มี
ครับ
บางท่านแหละก็ไปเอาหะดีษ เอามาอธิบายสำทับ
ครับ
เพราะว่าถ้าในกรณีที่อายะห์นี้จะหมายถึงแตะสัมผัสโดยทั่วไปเอ๊ะแล้วท่านนบีเองเนี่ยท่านก็แตะสัมผัส
อืม
แตะสัมผัสจริงๆอะนะ
ครับ
ก็ท่านก็จูบท่าน
อืมไม่ใช่แค่สัมผัสด้วยหอมด้วยจะไปละหมาดจะไปมัสยิดเนี่ย
ท่านหญิงไอชะ อ่า อ่าตอบบะละบะดอนิซาอีท่านหญิงไอชะก็บอกนบีจูบภรรยาบางคน
อืม ครับ
บางคนก็ก็สืบเสาะกันไปว่าจูบใครคนไหนล่ะภรรยาบางคนเนี่ยก็
อืม จะมีใครล่ะ
ก็คือคนที่รายงานเองนั่นแหละเจอป่ะตอนนี้คนที่เขาไม่ไม่รับเขาบอกเอ้ยหะดีษบทนี้มัน
อืม ครับ
มันไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเอามา เป็นหลักฐานได้นะมันก็เป็นประเด็นของการ
อืม ถกเถียง
แย้งในเรื่องของหะดีษอีกเอ้าหรืออย่างนบีละหมาด
ครับ
ในยามค่ำคืนบ้านนบีเนี่ยแคบ
อืม
อ่าพอแล้ว รอสุญูดไปท่านหญิงไอชานอนเนี่ยขามาพาดขวางอยู่ท่านหญิงนบีก็เอามือ
ครับ เอามือปัดเอา
ปัดปัดปัดออกไปอ้าวแล้วมันก็คนที่เขา
ออกไป
โต้แย้งเขาก็บอกว่าเอ้ย อะไรนะมีมีผ้าไม่ใช่เนื้อโดนเนื้อมีผ้าที่เอามือหรือจูบนี่จูบโดยโดยธรรมเนียมอาหรับก็จะมีผ้าคลุมและจูบนอกผ้าอะไรเขาก็
อืม ครับ ครับ คิดกันสารพัด
อ่าก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ว่า ถ้าไปดูเป้าหมายวัตถุประสงค์ของอัลกุรอานต้นเรื่องหลักก็คือ
ครับ
การแตะสัมผัสในนี้หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงการแตะสัมผัสกันโดยทั่วไป
อืม ทั่วไปครับอืมวันฮัมดุลิลละห์ก็สรุปว่าไม่เสียน้ำละหมาด
ครับ ครับ
ครับคำ